ย้ำสีแบบทัวร์ห้อง ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ ที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่แบบอืม อยากจะได้เทคนิคใหม่ๆ อยากลองเล่นรูปแบบใหม่ๆนะครับ ลองแบบเดิมแล้วมันแบบมันมันน่าเบื่อครับ บางทีเราเออลองมาตั้งสมมติฐาน แล้วก็ยึดสิ่งสิ่งนั้นเป็นหลักในการเล่นกับเรานะครับ เอาเป็นว่านะครับใน วิธีหรือเทคนิคที่ผมจะบอกต่อจากนี้ไปคือจำทริคง่ายๆเลยนะครับจำง่ายๆเลยนะฮะเราจะเล่นแบบทัวร์ห้องคือเล่นไปทีละห้องนะครับห้องนั้นนะครับสีที่ออกล่าสุดสีอะไรให้เราเล่นสีนั้นนะครับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะโดยผมจะใช้การเดินเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ตามสูตรเสือนอนกินเนาะนะครับ ส่วนเป้าหมายของเราเอาสัก ห้าถึงหกร้อย บาทแล้วกันก็ตรงนี้ผมก็ต้องคิดว่า มันอาจจะมีเรื่อง ดวงเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้ก็ คิดว่านะครับน่าจะมีส่วนเหมือนกันนะครับก่อนเล่นเนี่ยผมพาเช็คก่อนเนาะ bet lock นะครับยังไม่มีการเล่นใดๆเกิดขึ้นนะครับก็ clean นะครับมีเงินอยู่ เจ็ดพันสามร้อย เครดิตนะครับก็เอาเป็นว่าเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะผมจะเริ่มจากห้อง ซี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ซี ศูนย์ สอง ซี ศูนย์ สาม ซี ศูนย์ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ trick เดิมก็คือ สีที่แล้วออกอะไรให้เราย้ำสีนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้มาอยู่ห้อง ซี ศูนย์ หนึ่ง นะฮะเกมนี้เราไม่ทันนะครับ <coughs> ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าชุดไพ่ชุดนี้นะฮะจะออกอะไรออกเป็น tie game นะครับดังนั้นเรามาดูว่าสีล่าสุดก่อนที่จะเป็น tie game มันคืออะไรก็คือเป็น player นะครับนี่ฮะ ออกเป็น player เนาะเกมนี้เราจะกดไปที่ player นะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทการเดินเงินหนึ่งร้อยก็จะใช้หลักนะครับหนึ่งร้อย สามร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อย นะครับจะอยู่ประมาณนี้หรือว่าบางท่านอาจจะมีงบ ต่ำกว่านี้ก็ก็ใช้ได้นะครับโดยใช้ตารางเสือนอนกินเนาะนะครับหรือว่าจะมีมากกว่านี้ก็สามารถทำได้หรือบางคนจะเฉลี่ยเงินให้แบบมีจำนวนไม้เพิ่มมากขึ้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าเกมแรกเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอคนสวยเปิดไพ่นะฮะเกมแรกนะครับเป็น Player เก้าแต้มนะครับ Banker สี่แต้มเกมนี้เราบวกนะครับโอเคจากนั้นทำอะไรย้ายห้องครับถ้าเล่นผ่าน พี ซี ผมคลิกตรงนี้ก็ได้เลยฮะเนี่ยปุ๊บเราก็จะมา สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง ล่าสุดนะครับตอนนี้กำลังเปิดไพ่ออกไปที่ Player นะครับผมไม่สนใจนะครับว่ากราฟก่อนหน้ามันจะเป็นอะไรคืออย่างที่ผมบอกคือเรายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ในใจและเดินให้สุดนะฮะดังนั้นเกมนี้ผมกดไปที่ Player นะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับ กำไรตอนนี้เรามาแล้วเนาะนะครับจำนวนหนึ่งร้อย แต่ดูเหมือนว่าในเกมที่แล้ว นะครับอ่ะได้มาหนึ่งร้อยก็จะมี เจ็ดพันสี่ร้อย ถูกต้องนะครับเราสามารถเช็ค bet log ได้นะครับตรงนี้ ดูได้ เมื่อสักครู่ผมเหลือบไปเห็น เจ็ดพันสามร้อย ลืมไปว่าตัวเองก็กดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วหนึ่งร้อยนะครับ ก็พยายามตรวจดูตลอดนะว่าเรากดยืนยันแล้วหรือยังนะครับมียืนยันเดิมพันแล้วหรือยังก็ลองเช็คดูด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ว่าจะบวกหรือลบนะครับผมก็จะย้ายห้องแล้วก็ใช้ทริคเดิมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อผมว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราไม่ไม่ไม่คิดมากนะครับไม่คิดมากจนเกินไปไม่ต้องมานั่งดูกราฟดูโครงสร้างนะครับของห้องนั้นไปเรื่อยๆครับไม่ได้ รีบนะครับไม่ได้กังวลแต่อย่างไรนะฮะเรายังคงยึดหลักของเราอยู่เกมที่แล้วนะครับในห้อง ซี ศูนย์ สาม ออกเป็น player นะครับเกมนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเสียใช่ไหมครับดังนั้นการเดินเงินก็จะขยับไปที่สามร้อยบาทหรือว่าบางท่านบอกว่า คุณแมนไม่ขยับได้ไหมเพราะมันยังเสมอตัวอยู่อย่างนั้นก็ทำได้นะครับอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ว่าผมจะขยับไปที่ไม้ที่สองนะครับ อันนี้ก็คือเดินตามหลักมาตรฐานนะครับที่แบบทั่วไปไอ้ส่วนที่แบบจะแตกย่อยจะ save ไม้หรืออะไรต่างๆอันนั้นอยู่ที่พี่ๆละกันนะครับ มาดูครับ ชุดไพ่ที่ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยฮะเปิดออกมานี้ไม่มีแต้มดูใบที่สามครับ ได้แปดเข้ามาก็ยังพอได้ยิ้มอยู่เนาะนะครับส่วนทางฝั่ง banker สี่แต้มเกมนี้กลับมาบวกนะครับ ทำยังไงครับหลังจากบวกอ่ะเดี๋ยวผมพาเช็คก่อนเนาะ bet log นะครับดูชัดเจนนะฮะก็จาก เจ็ดพันสามร้อย ตอนนี้ขึ้นมา เจ็ดพันหกร้อย กำไรขึ้นมา สามร้อย แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับจาก ซี ศูนย์ สาม ไปที่ ซี ศูนย์ สี่ ครับ ซี ศูนย์ สี่ นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับล่าสุดออกไปที่ Player ผมก็กดไปที่ Player นะครับหนึ่งร้อยบาท อีกสามวินาทีฮะ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สี่ของผมแล้วนะฮะ หน้าไพ่หกแต้ม เดี๋ยวมารอดูทางฝั่ง banker ครับลุ้นให้เป็นขอบดีกว่านะครับโอเคเป็นขอบเกมนี้เราบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็รับไปนะฮะ เช็คดูอีกหนึ่งที่นะครับที่ bet log นับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จำนวนสี่เกมนะครับจากเจ็ดสามศูนย์นะครับเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็กำไรมาแล้วนะครับจำนวนสี่ร้อยบาทนะครับย้ายห้องไปที่ ซี ศูนย์ ห้า ซี ศูนย์ ห้า ตอนนี้เนี่ยชุดไพ่นะครับออกเป็น banker นะครับก็กดไปที่ banker หนึ่งร้อยบาท ง่ายนะครับคือคือมันง่ายไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้อง ยึดไอ้ส่วนเนี้ยไว้ให้ให้ให้แน่นที่สุด อย่าเพิ่งแบบไป คือถ้าเป็นผมอะแบบปกติเล่นก็จะมองเขาก่อนนะ โอ้โห มันแบบสองตัดแน่แล้วก็สลับไม่ค่อยมีตัวที่สามขึ้นมาเลยนะครับ ดูจากสถิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะแบบมีระแวงระแวงบ้าง แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเรานะครับตั้งสมมุติฐานไว้อย่างไรอย่างหนึ่งแล้ว ขอให้ยึดมันไปให้สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันครับโหเกมนี้ เป็น player เก้านะครับ ส่วน banker ห้า แต้ม เกมนี้เราเสียนะครับทำไงต่อ ก็ขยับไปต่อครับที่ สี่ศูนย์หก ไปดูเช็คก่อนนะครับ ในระหว่างรอเนาะนะครับ สี่ศูนย์หก โอเค เกมนี้ไปที่ bet log หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมเล่นมาแล้ว ห้า เกมนะครับ ตอนนี้เล่นมาแล้ว ห้า เกมนะฮะ จะ save ไม้ก็ได้ หรือจะเดินเงินก็ได้ ได้หมดเลย แต่ชุดไพ่ตรงนี้นะครับหมดแล้ว จะไปโต๊ะ ม่วงก็ได้ หรือจะวนกลับมาหนึ่งก็ได้ ผมขออนุญาตวนกลับมาหนึ่ง เล่นอยู่แค่ C นะครับ C จาก C ศูนย์หนึ่ง จนมาถึง C ศูนย์หก แต่เพื่อนๆจะไปทางไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่ะ ศูนย์หนึ่ง ก็หมดนะครับ มาที่ C ศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวรอชุดไพ่ชุดนี้เปิดก่อนนะครับ Player แปด แต้มนะฮะ ส่วน Banker เก้า แต้มเลยครับ เกมนี้ โอเค เหมือนเดิมครับ ผมก็ยังคงยึดหลักเดิมนะฮะ แม้ว่าจะชอบน้ำเงินก็ตาม แต่ด้วย trick หรือว่าเทคนิคที่เรายึดไว้แล้ว เราต้องเคารพมันนะครับ จริงๆ บางท่านอาจจะบอกอืมไม่ต้องทุกเกมก็ได้ไหมคุณแม่ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูว่าเวลาเรายึดอะไรไว้แล้ว เราควรที่จะแบบยึดมั่นในใจของเรา คือบางคนเนี่ยพกเทคนิคมาแบบสิบกว่าเทคนิคเพื่อมาเล่นเกมเกมเดียวมันมันมันจะสับสนตัวเองเปล่าๆนะครับอ่ะกดไปที่ banker จำนวนสามร้อยบาทครับ จากนั้นก็มาเช็ค bet log อีกทีหนึ่งเนาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหนึ่ง win ผมพักเพราะผมบอกตัวเองไว้แล้วว่าได้ห้าถึงหกร้อยจะหยุดนะครับหนึ่ง win ในที่นี้คืออาจจะเป็นเกมนี้หรือเกมต่อไปก็ได้ เพราะผมมีทุนนะครับอยู่ในระดับที่ไปได้ถึง ไม้สี่ไม้ห้าอยู่นะครับ ก็ขอให้เกมนี้ win เลยแล้วกันนะครับ จะได้จบเลยนะฮะ ชุดแต้มของทั้งสอง ฝั่งค่อนข้างต่ำนะครับ เกมนี้เรา win ครับ เรียบร้อยนะฮะก็ จบนะครับสำหรับ เกมที่เราตั้งเอาไว้นะครับจำนวน ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ ก็มาเช็คนะฮะจำนวนการเล่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับจำนวน หก เกมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ตามกำไรจาก เจ็ดพันสามร้อย นะครับ เราขึ้นมาเป็น เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท ก็คือถ้าผมตีกลมๆก็จะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย นั่นแหละครับนะฮะตรงนี้เรากำไร หกร้อย บาทแล้ว คือผมตีกลมเนาะกำไร หกร้อย บาท แล้วก็พักเลย ก็เป็นอีกทริคหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆนะครับชอบหรือว่าพี่ๆชอบก็ลองเอาไปใช้ดู แต่ก็อย่างลืมที่บอกนะครับว่าขอให้ยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในใจ แล้วก็ไปให้สุดกับมันนะครับ ทุน ก็ควรที่จะเข้าใจตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะตามตามอย่างเดียว หัวร้อนแบบมาใส่ใส่อย่างเดียวนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันสอนกันไม่ได้หรอกประสบการณ์จะสอนนะครับทุกอย่างมันจะสอนพี่ๆเอง แต่ผมแค่แชร์อีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจ แล้วมันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนจนเกินไป ใช้การทัวร์ห้องแล้วก็การเดินเงินนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาในกลุ่มของเดิมพันแมนหรือบังเอิญมาเจอคลิปนี้แล้วอยากจะพูดคุยกันก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับที่ แอท ดี พี เอ็ม เก้าเก้า ผมเดิมพันแมนรอต้อนรับอยู่ครับ